สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมเกี่ยวกับโชคชะตาทางด้านการเงินใน 5 เดือนสุดท้ายของปี 2567 นี้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเราจะมาเริ่มจากในเดือนสิงหาคมกันก่อนนะครับในเดือนสิงหาคมนี้ชาวลัคนาราศีกุมนั้นได้ไพ่พระเพลิงแสดงให้เห็นว่าชาวลัคนาราศีกุมในเดือนนี้อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินสักเล็กน้อยอาจจะมีเรื่องที่จะต้องสูญเสียทางการเงินบ้างอยู่พอควรนะครับอาจจะค่อนข้างที่จะติดขัดหรือว่าหมุนเวียนเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินเยอะสักเล็กน้อยนะครับแต่อยากให้ชาวลัคนาราศีกุมนั้นอย่าใจร้อนและมีความเครียดจนเกินไปอาจจะมีปัญหาอุปสรรคในการหมุนเงินอยู่บ้างปัญหาค่าใช้จ่ายอาจจะมีผลกระทบอยู่บ้างซึ่งจะทำให้ชาวลัคนาราศีกุมนั้นค่อนข้างที่จะอึดอัดอยู่พอสมควรนะครับชาวลัคนาราศีกุมในเดือนนี้อาจจะมีความเดือดเนื้อร้อนใจเกี่ยวกับในเรื่องสถานะทางการเงินอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับทำให้ชาวลัคนาราศีกุมนั้นอาจจะค่อนข้างมีความเครียดยังไงก็อยากให้ชาวลัคนาราศีกุมนั้นรักษาสุขภาพเอาไว้บ้างแต่อย่างไรก็ดีนะครับการที่ชาวลัคนาราศีกุมนั้นอาจจะต้องหมุนเวียนหรือเดือดเนื้อร้อนใจเรื่องการเงินแต่ชาวลัคนาราศีกุมเป็นคนที่ขยันนะครับเป็นคนที่ใจดีนะครับอาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการช่วยเหลือคนอื่นจนทำให้ตัวเองเดือดร้อนมากสักนิดหนึ่งนะครับเพราะมีโอกาสที่ตัวเองเดือดร้อนเพราะคนอื่นเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นชาวลัคนาราศีกุมนั้นคิดจะช่วยใครในเวลานี้ก็อยากให้คิดหน้าคิดหลังให้ดีเพราะไม่อย่างนั้นแล้วก็มีโอกาสที่จะเดือดเนื้อร้อนใจให้กับตัวเองได้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับต่อไปเป็นในเดือนกันยายนดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมนั้นท่านได้ไพ่ท้าววิรูหกแสดงให้เห็นว่าในเดือนนี้คุณค่อนข้างที่จะต้องเป็นเสาหลักให้กับคนรอบข้างหรือคนในครอบครัวอยู่พอสมควรนะครับการตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่อยากให้คนชาวลัคนาราศีกุมนั้นคิดพิจารณาให้รอบคอบคุณยังมีคนที่จะต้องโอบอุ้มและดูแลอยู่พอสมควรเลยทีเดียวแต่อย่างน้อยที่สุดมันก็เล็งเห็นได้ว่าชาวลัคนาราศีกุมนั้นมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองมีโอกาสที่จะสร้างตัวเพื่อเป็นเสาหลักให้กับคนรอบข้างหรือคนในครอบครัวได้เป็นอย่างดีอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความเสียหายหรือค่าใช้จ่ายที่เกิดกับบริวารหรือครอบครัวมากพอสมควรเช่นเดียวกันแต่เชื่อว่าชาวลัคนาราศีกุมนั้นก็จะสามารถปกครองและสามารถที่จะ control เกี่ยวกับเรื่องรายรับรายจ่ายได้ดีพอสมควรเลยทีเดียวดังนั้นอยากจะให้ชาวลัคนาราศีกุมนั้นพยายามที่จะดูแลคนรอบข้างอย่างใกล้ชิดสักเล็กน้อยอย่าให้ออกนอกลู่นอกทางหรือทำอะไรที่อาจจะเกิดความเสียหายเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินได้เพราะไม่อย่างนั้นแล้วคุณอาจจะต้องเป็นผู้ที่เหนื่อยเองแต่โดยทั่วไปแล้วชาวลัคนาราศีกุมในเดือนนี้ถือว่ายังมีเงินทองเข้ามายังมีโชคลาภเข้ามาอยู่บ้างทำให้ชาวลัคนาราศีกุมสามารถที่จะเป็นเสาหลักให้กับคนรอบตัวได้เป็นอย่างดี ดังนั้นหากมีเงินเข้ามาหรือมีโครงการใหม่ๆเข้ามามีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามามีช่องทางทางการเงินอื่นๆเข้ามาก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมรู้ไว้ว่าคุณนั้นสามารถที่จะ control อยู่เพียงแค่ว่าคุณอย่าปล่อยปละละเลยหรืออย่าประมาทที่จะทำให้คนอื่นนั้นเดือดร้อนเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินจากตัวคุณได้นะครับต่อไปเป็นในเดือนตุลาคมนะครับในเดือนตุลาคมชาวลัคนาราศีกุมนั้นคุณได้ไพ่กามเทพแสดงให้เห็นว่าในเดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองมีลู่ทางทางการเงินใหม่ๆเกี่ยวกับช่องทางใหม่ๆอย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นมีคนคอยแนะนำมีคนคอยสนับสนุนมีผู้หลักผู้ใหญ่ชี้ช่องทางต่างๆนานาคุณจะมีโอกาสได้โปรเจกต์ใหม่คุณจะมีโอกาสได้คู่ค้าใหม่ได้ธุรกิจใหม่ๆที่อาจจะเกิดขึ้นจากคำแนะนำหรือจากคำชี้แนะจากคนหลายๆคนที่คุณใกล้ชิดหรือนับถือนะครับคนที่ทำตัวเป็นนายหน้าหรือทำอาชีพนายหน้ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างมากเลยทีเดียวมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างแดนต่างประเทศสูงเช่นเดียวกันนะครับในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีกุมฉะนั้นในเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเงินสะพัดเลยทีเดียวคุณมีโอกาสที่จะมีลู่ทางใหม่ๆทางการเงินมากอยู่พอสมควรการเงินของชาวลัคนาราศีกุมในเดือนนี้จึงทำให้คุณยิ้มได้อยู่พอสมควรและมีช่องทางใหม่ๆทำให้คุณนั้นสามารถสร้างหลักฐานให้กับตัวคุณได้อย่างไม่ยากเย็นเลยทีเดียวเลยนะครับต่อไปเป็นในเดือนพฤศจิกายนนะครับชาวลัคนาราศีกุมโชคชะตาทางด้านการเงินของคุณนั้นคุณได้ไพ่พระพายนะครับในเดือนนี้การเงินของคุณนั้นจะมีทั้งเข้าทั้งออกนะครับและตัวคุณนั้นก็อาจจะต้องระมัดระวังควบคุมสติในการใช้จ่ายเงินให้ดีนะครับอย่าใช้อะไรตามอำเภอใจจนเกินไปนักเพราะไม่อย่างนั้นมีโอกาสที่จะจ่ายเงินไปง่ายๆอยู่เหมือนกันนะครับชาวลัคนาราศีกุมในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีความเอาแต่ใจอยู่พอสมควรนะครับบางทีการใช้จ่ายอาจจะเป็นในลักษณะของเอาความพึงพอใจของตัวเองเป็นหลักจนลืมคิดถึงเหตุถึงผลอยู่พอสมควรแต่อย่างไรก็ดีนะครับยังมีการเงินไหลเวียนเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับชาวลัคนาราศีกุมในเดือนนี้ถือได้ว่าคุณมีความสามารถที่จะหาเงินและยังมีโชคลาภต่างๆนานาเข้ามาอยู่บ้างเพียงแค่ว่าอาจจะมาเร็วไปเร็วสักนิดหนึ่งนะครับหรือว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดฝันทำให้คุณเกิดอารมณ์หงุดหงิดใจได้อยู่เหมือนกันแต่ถ้าหากคุณทำใจให้สบายแล้วก็พยายามวางแผนทางการเงินให้ดีตัวคุณนั้นจะมีโอกาสที่จะจัดการทางด้านการเงินได้ไม่ยากเย็นเลยนะครับยังไงเดือนนี้ก็ยังถือว่าเป็นเดือนที่ปลอดภัยทางด้านการเงินสำหรับตัวคุณเพียงแค่ว่าคุณต้องใช้จ่ายเงินอย่างรอบคอบอย่างมีสติไม่ประมาทแค่นั้นคุณก็จะสามารถผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับการเงินไปได้อย่างแน่นอนต่อไปเป็นเดือนสุดท้ายของปี 2567 คือเดือนธันวาคมนะครับชาวลัคนาราศีกุมคุณได้ไพ่นางสีดาแสดงให้เห็นว่าในเดือนนี้เนี่ยคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถมากนะครับเป็นคนที่ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ไม่ยากเลยนะครับเพียงแค่ว่าคุณอาจจะทุ่มเทกับการงานเยอะจนคุณมีความรู้สึกว่าการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำด้วยตัวอยู่ตัวคนเดียวอยู่เสมอนะครับการเงินในระหว่างนี้ไม่ว่าคุณจะเป็น พนักงานบริษัทหรือทำธุรกิจส่วนตัว การเงินของคุณในช่วงนี้อาจจะมีเงื่อนไขบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องบริหารให้ถูกนะครับเพราะว่าอาจจะมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่ทำให้คุณต้องคิดไม่ว่าการวางแผนทางการเงินในอนาคต หรือการวางแผนการทำธุรกิจ อาจจะต้องทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะคิดหรือมีเงื่อนไขอยู่พอสมควร ในเดือนนี้เนี่ยคุณค่อนข้างที่จะมีความสามารถในหลาย ๆ ด้าน และตัวคุณนั้นก็เป็นคนที่ลุยทำงานค่อนข้างที่จะจริงจังนะครับเพียงแค่ว่าคุณอาจจะรู้สึกหงอยเหงากับชีวิตกับตัวเองมากไปสักนิดหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ถือได้ว่าการเงินนั้นมาจากความสามารถคุณอย่างล้วนๆนะครับตัวคุณนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์ยังมีคนให้ความสนอกสนใจแล้วนำข้อเสนอดีๆมาให้กับตัวคุณมากมายเลยทีเดียว ดังนั้นในเดือนนี้ถือว่าเป็นสิ้นปีที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกุมที่ตัวคุณนั้นสามารถสร้างเงินสร้างทองและมีโชคลาภให้กับตัวเอง อาจจะมีคนให้ของขวัญของรางวัลที่มากมายเป็นพิเศษ และจะทำให้การเงินของคุณนั้นราบรื่นในช่วงสิ้นปีนี้อย่างแน่นอน และนี่ก็คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมเกี่ยวกับโชคชะตาทางด้านการเงินในช่วง 5 เดือนสุดท้ายของปี 2567 นี้ครับ